สตอรี่นะครับนะที่สนับสนุนน้ำพวกเราเนาะ
อ่าเรียบร้อยนะคะ ใครหิว
ครับผม
นะมาชุดใหญ่เลย
ข้าวก็ ตามสบายนะค
ครับผม
กินกันได้ทั้งวันวันนี้
ะ
ขอบคุณได้หลายครับ
เก้า
ครับผม
ราศีจับนะช่วงนี้ผมดูแล้วราศีจับมาก
อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วซุปหน่อไม้นะ
ราศีจับเหรอ
ครับผม
จริงเหรอ
พบกันใหม่สวัสดีค่
จริงครับ
โอ้
ะ
แสดงว่ามีมีแวววะดิ
อยากกินมาตักเลยนะคะ
ครับผมมีแววมีแวว
อันนี้กินขอกินข้าวต้มหน่อย
สายตามีแวววะดินะ
เรานี่แล้วจะกิน
คนไทยต่อยมันฮอตแปดไหนเฮา
กินเลยลูกกินเลย
อ่ะตอนนี้ก็เอา
ไอ้เก้า ตักกิน
กินตรงไหน
ดู
เลยเรา
กันดีครับ
ฮะ
นะแม่ตอมกำลังทำข้าวเพิ่งเสร็จเนาะ
พอแล้ววะ
ยัง
ตอนนี้
พี่มานากินข้าวยัง
ยังเลยครับ วันนี้ตั้งใจจะมากินข้าวด้วย
กินดิ ซุปหน่อไม้อ่ะทำร้อนๆใหม่ๆเลยกินเลย
ซุปหน่อไม้แซ่บๆเนาะ เมื่อเช้าเนี่ยแม่ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับเพราะว่าแม่ไปหาหมอแต่เช้าเลย
โอ้ได้
นะครับ ไปส่งแม่ที่
กินเลยกินเลย
อะไรก็
รพสตนะครับ ไปหาหมอนะแต่เช้า ก็เลยไม่มีแนวกับข้าวมากินวันนี้เพิ่นบอกปิ้งปลาด้วยล่ะมา ปลาร้าอยู่ร้านหามา
เสร็จแล้วก็กำลังเตรียมตัวนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ทำนะครับ
กินเลย
มาเด้อใครจะกินน้ำหนูน่ะ
เอาเลย เอาเลย
เอา
ใครหิวมากินก่อนเลย
ใครจะกินน้ำหนู
ตอนนี้กำลังขึ้นหน้าปูนนะฮะฉาบปูน
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็จะมาขูดขนบักเอิกอีกคือเรา
แล้วก็ ย่ายมาสิ น้ำจิ้มนะให้ทำมาหายหายไปไหนนี่
ไป ทำอะไรเหรอ
ทำน้ำจิ้มเลยน้ำจิ้มอะไรนะ ตะลิงปิง
ยกกล้อง
มีน้ำตาลไหม
ครับด้านนี้นะฮะ
ไม่กล้องผมกล้องแค่กล้องเดียว
กำลังขึ้นหน้าปูนพี่น้อง
ปอนก้มเกินไป
เอาเหรอโอ้ยผมไม่ได้ตัด
เอียงเอียงเลย
ไม่เห็นหรอกมันเล็กนิดเดียว
ออกนะ
เล็กนิดเดียว
ตัดออกไม่ได้แล้วนั่นเนี่ย
เป็นนั่นแหละ
มีน้ำตาล
ไม่เห็นหรอกมันเล็กนิดเดียว
เอายังไงต่อครับทุกท่าน เอาพี่เวลากินข้าวหรือยัง
มาเลยจ้าแม่ตอม
นี่แล้วว่าจะมาชิม
น้ำ
นั่ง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 
ซุปหน่อไม้ด้วย
โฟม
กินกินซุป
ดีแล้วเนี่ย
ข้าวเด้อ
หน่อไม้ตรงนู้นเลยพี่
มีเนี่ยน้ำตาลปี๊บ
ครับผม มื้อเที่ยง
มีปลากระป๋องด้วยนะกินไหม
ได้ไหมซุปหน่อไม้
ได้ครับได้ได้กิน
กินได้ใช่ไหม
จะตำ
ได้ครับ
กัปตัน
ขนมจีน
กินได้ครับ
มีน้ำตาลปี๊บ
ก็ต่างไหมกับทางใต้
ก็ไม่ไม่น่าจะต่างนะครับ
ไปค่ะเอฟซี
วิถีชีวิตกว่าจะปรับ
อ้าว
กินข้าวกันนะ
ตัวได้เนี่ย
หลานชาย
ก็โอ
คะทุกคน
ไปไหนเหรอ
เคอยู่ครับผมเหมือนเหมือนกันครับ
ใช้พลังในการ
เหมือนเหมือนกันเนาะ
แม่
ทำ
ครับผม
มต่อย
เออ
ได้ไปยัง
นะออกไป
ขอใช่ไปไหนนะ
นะ
โหนี่แหละอยู่ง่ายๆ
ข้างนอก
เดี๋ยวให้ไปโคกก่อน
กินง่ายๆครับข้าวเหนียวก็กินได้ครับ
เออ กินได้เนาะ
ครับผม
มาอยู่ก็น่าจะหลายปีแล้วอีสานตอนนี้
มาค่ะพี่มานากับตัน
ครับผม
มากินซุปซุปหน่อไม้
นะ น่าจะ คุณคุณอ่ะเพราะว่าน่าจะถึงสิบปีมาอยู่ไทยมาอยู่อีสาน
นำกัน
อยู่สามสิบปีแล้วครับ
สามสิบปีเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่อายุสิบสองเนาะ
ได้ทำ
ครับ
ตอนนี้ก็อายุสามสิบแล้วนะ
อะไรที่เราทำกันต่อ
ครับ
เฮ้ยยี่สิบปีเนี่ย สิบสอง
ครับผม
เออเออ
พูดเล่นครับพูดเล่นมาอยู่ประมาณน่าจะ
มาค่ะมา
กินเลยเด้อกินเลยเด้อ
เกือบเกือบสิบปีครับ
เกือบเกือบสิบปีแล้วนะมาเป็นเขยที่ที่นี่เนาะ
อย่านะหาเลยนะ อะไรของใครเนี่ย
ครับผม
พี่น้อง
อันนี้มาดู
จนมีลูกสองคนนะ
เป็นอะไรครับแม่
ไม่ มาอยู่นี่ก่อนที่จะได้แฟนได้ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ขาด
ครับ
อ่าน้องปอนกินข้าว
มาค่ะพี่กัปตัน
เนี่ยฮะ
เอ้าทำไมกินคนเดียวไม่มีใครกินด้วย
ปอนไปบ้านกินนะครับ
อิ่มแล้วครับ
ใช่
เดี๋ยวยัง
กินแล้ว
เอาอิ่มแล้วเหรอเอามา
มาพี่กัปตันมา
เอากินเลย
ไม่
เอาเลยครับ
พี่มนากิน
กิน
มา
กับน้องปอนเลยนะ
โน่นกินนี่กิน
มากินข้าวกับ
มากินเลย
จุ๊บกินจิ๊บกินอะไรมันเลยฮะ
เอ๊ะผมเห็น ข้าวต้มมัดของพี่มานาเมื่อเช้า
นี่นี่นี่
อ๋อ ยังเหลืออยู่เหรอ
มา
อืม
ลองชิมดูก็เหมือนมันน่าอร่อยนะ
แม่ก็ว่างั้นแหละ ก็เลยอยากกินดู
อืม
แต่กินดูจะมันจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เอาพี่มานามา
ครับ
แต่ป้าแถวบ้านกินแล้วหนึ่งกีบ
กินแล้วบ่
อร่อยไหม
อย่างอื่นก็มีนะแต่หนูไม่กิน
เห็นบอกว่าฝีมือแม่ของพี่มานานะครับ
มาเอามาที่ไหนฮะ
กินด้วยล่ะ
ลูกมาซะโอ้
แต่ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ
มากับแฟนนะ
พี่มานาครับถ้าอร่อยพรุ่งนี้แม่ทำให้อีกได้ไหมครับ
สังพงมาเลยจ้า
พรุ่งนี้ใช่ไหม
กินข้าวไหม
ได้ได้
กินข้าวเย็น
ไปไหม
กล้วยเยอะมากที่บ้าน
มันไม่ใช่ข้าวต้มผัดนะมันเป็นข้าวต้ม
แม่พี่ทำอร่อยนะ
ย่ามาไหม
อะไรนะอีสานเนี่ย
ข้าวต้มมัด
เพราะว่าแม่จะรู้ว่าชอบ
เด็กนอนเหรอ
ก็คือข้าวต้ม
หืม
ถ้าลูกมาบ้านก็จะทำ
ธรรมดา
พี่มาแม่พี่ทำอร่อยมากเลย
กับข้าว อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้นรับนอน
ห่อเองเลยนะ
กับลูกอยู่
หืม
ให้ได้สิบคลิปกัน
ห่อสวยมาก
เจ้าเออ
พี่มนาเอาตอกมาให้หนูมั่งดิ
ไม้ไผ่
ฝากซื้อตอกได้ไหม
ตอก ตอกเหรอเดี๋ยว
ตอกที่เขามัดแบบนั้นน่ะ
ต้องถามมาก่อนว่าเขามีมั้ย
ใช่ถ้ามีเอามาให้เลยนะ
อืม
แล้วหนูจะห่อมาเลี้ยงยูทูบเบอร์
นึกว่ารถลุงพล
ลุงพลมาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลุงพลมารถไม่ดี
อยู่เรื่อยเลยพี่กัปตัน สงสัยจะโดนแล้ววันนี้ อืมอร่อย
อ๋อนี่บอกเยอะจระเข้
อืม
อือหือ
ไงบ้าง เนื้อจระเข้
อือหือ
ดูดีไหม
ตอบเลยกลับกลับไป
นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับนะ เนี่ยทำกับข้าวเสร็จก็ล้อมวง
สงสัยกับข้าวแม่ไม่อร่อยนะวันนี้ใครก็ไม่กินนะ
กินกัน
อืม
อร่อยครับ
ยังไม่มีใครหิวของกินมันเยอะกินมะม่วงกินโน่นกินนี่
นะผมก็จัด ข้าวต้มมัดนะฝีมือแม่พี่มานาไปหนึ่งชิ้น
มันมันเปิดสร้างรายได้ เรื่องนี้นะ
อร่อยมากเลย
การโฆษณาด้วยสองสามคลิปแล้ว
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผมจะถ่ายแบบเรียลไทม์ให้ดูนะครับนะต่อเนื่องเลย ไม่มีหยุดนะครับ
น้ำใคร
นะ
น้ำผมเนาะ
จะเอาห้าสิบให้ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวรีบขึ้นใหม่ก่อนเนาะ
จะเอาห้าสิบให้ได้ใช่ไหม
สวัสดีครับ ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่ง
ครับผม
เราได้วันละสิบคลิปเราก็ดีใจแล้วของเรา
ร้อยคลิปเลยอะ
วันนี้ต้องได้ร้อยคลิปครับ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ได้เพิ่งได้สี่คลิป
วันนี้เหรอ
อ่ะ
คืนนี้จะถ่ายยาวจนถึงตีสองเลย
ขาดอีกหก
โอ้ย
เอาเลยกัปตัน เอาเต็มที่
เอาตามสบายเลยครับผม ถ้าบันนั้นกับบ่มีแนวสิเว้าอยู่ หาประเด็นดราม่าเว้ากันนะบุย
อืม
ด่าข่อยสิ
เป็นดราม่าแน่
ดาสร้างพง ดาแม่มาต่อย
ด่าเบิดอยู่นั่นน่ะ
ดากัปตัน
บ่ได้ดอกเขาหูเบิดแล้วนี่ มันอยู่ในคลิปหนูนี่
เอาล่ะ
อืมเขาหูเบิดแล้ว
<laughs> เอา
แอดที่แอดที่เกือบประเทศประเด็นออกมาด่าแม่มาต่อย
เนื้อจระเข้คนมีหนังจระเข้ด้วย
เออ
เอาหนูลืมกดถ่ายฉันเพราะมันบ่เจ็บจักเทื่อ
ด่าทีมงานบ้านเขียวนะแม่
เออเดี๋ยวด่าทีมงานบ้านเขียว
อืม
ออกไปแล้วด่าบะ
เออ
กูไม่ทนแล้วเว้ยกูจะออกจากทีมงานบ้านเขียว
ออกไปจาก
เออ
ออกไปจากกันชั่วโมงนึงนี่
ไม่มันไม่ทำอะไรวันๆมันพากินแต่ข้าว
เอออ้วนไปเบิดแล้วกูเลย
ฮะ
แห่งลดน้ำหนักอยู่บ่
อ้วนไปเบิดแล้ววะเต้
อืม
ด่าเสร็จอย่างเข้ามาบัดนี้
เออ
บ่ไหวแล้ว
เออ
แล้วพอมากก็ซื้อให้กินอาหารว่างเท่านั้นตัว
บ่ายแล้วไม่สว่างแล้วพี่
ซับมังม่วงก็เด้อพี่น้องมดซับมังม่วงกันซับมังม่วง
กินข้าวกันครับเอฟ ซี อร่อยมาก
แต่บางคนกินเลย
กินบ่
แล้ว
นะ
เดี๋ยวพอกินมังม่วงแล้วกันนะ
แบบแซ่บๆเอาเลยครับเอาเลย
น้องปอนนะ
รวมรวมทำ
จะถามแม่ตอมว่าพรุ่งนี้เอาขนมจีนไหมสัก
เริ่มแล้ว
เอา
เข่งไหม
เอาครับ
เอาครับ
เอาค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อเข้ามาให้
ขอเป็นน้ำยากะทิครับพี่มานา
ขอเป็นมะเขือเทศพร้อมเด้อ
มากิน มาเสร็จเดี๋ยว มะละกอมีอยู่เนาะ
พี่มานาครับขอเป็นน้ำยากะทิครับ
นี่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  ต้องหลาย
น้ำยากะทินะเดี๋ยวถ้ามีน้ำยาซื้อมาเผื่อก็
แต่หนูทำไม่เป็นเด้อน้ำยาน่ะ
เดี๋ยวแวะดูที่ตลาด
หนูทำน้ำขนมจีนไม่เป็น
ขอขอเป็นน้ำยากะทิครับน่าจะอร่อย
มานะคะมากินข้าวกันนะคะ
ทำน้ำขนมจีนไม่เป็นนะ
เดี๋ยวถ้ามีน้ำน้ำยานะก็จะเอามาด้วย
อ่ะกัปตัน ลุยกันต่อนะครับนะต่อเนื่องนะครับผมแม่
ซื้อเข้ามาพรุ่งนี้
เดี๋ยวฝ้าวอิ่มเด้อสิตำมะฮุงสู้กิน
ขาดตอนนะครับ
เก้า
ครับ
เก้าไปซื้ออันนั้นให้อีแม่แน่
คือยังครับ
ซื้อสันไล
เอา
คุณทุกคน
เอาซื้อมาอยู่ได้ครับ
ซื้อมาใส่
โอ้ย อันนั้นมันอยู่เพื่อนคุณ
นี่เปล่าเนี่ย
อันนั้นอยู่เฮือนเนาะอันนี้อยู่นี่ไหม
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดี
มันจะไล่มีอยู่อยู่นะ
ทีเริ่มมืดแล้ว
ค่ะ
หมดแล้วจ้า
ไปกินอะไรดี กินอะไรได้บ้าง
ขวดแค่นี้กำลัง
ครับเดี๋ยว
แซ่บเนาะ
พอดีกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกินนี่ก่อน
มะม่วงเนี่ย
เออกินซะก้อนกินซะก้อนชอบแม่เลย
ขวดขวดแค่นี้พอดีกิน
ชอบสิล้าง
เนาะ
กินทีเดียวหมดเลย
มันจะได้ไม่ต้องเหลือ
ชอบชอบสีเอสห้าเนนี่แล้วกินซะก้อน
มากินข้าวด้วยกันครับช่างพงไม่กินเหรอครับ
กินแล้วครับ
วันนี้จะตำมะคุง ใส่ขนมจีน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อที่ตลาดตลาดโซ่มา
ตลาดส้วมเนี่ยนะ มีด้วยเหรอ
พี่มนาวิ่งกลับบ้านทุกวันเลยเหรอครับ
อืมตลาด ตลาดตลาดอำเภอโซ่
ตัวพี่ไต
โซ่พิสาร
ก็เลยเพื่อนนะ
อ๋อ
พี่มานาสะดวกกว่าใครเพื่อนเลยเนาะสูมาถึงนี่เนาะ
ตามดิ
ห้าสิบโล
อืม
อืมใกล้มากเลย
ห้าสิบเหรอ
ครับพอเที่ยวได้อยู่
พอเที่ยวได้อยู่เนาะ ถ้าเที่ยวไม่ได้ก็หยุด
น้ำมันเติมมาเท่าไหร่ ไปไปกลับเนี่ย
ไปกลับไปกลับวันละร้อย
วันละร้อย โอ้ถูกเลย
ร้อยป่ะเราจะร้อยต้องเติมห้าร้อยห้าร้อยได้ได้สองมือ
อืม
ห้าร้อยได้สองมือวันละสองวันละสองร้อย ไปกลับเนาะสองร้อยห้าสิบ
พี่มานาคือว่าหานอนอยู่แต่พี่ แบบไหน
อยู่กับแม่กินข้าวกับแม่
แมนอยู่
ยังเจอ
กลางคืนนอนก่อนแม่
นอนกอดแม่อยู่บอกกลางคืนมา
บอก นอนคนละห้อง
ฮะ
นอนคนละห้อง
นอนคนละห้อง
อยากกินข้าวฝีมือแม่
ไปเท่าไหร่
มันเสียงก็เขาก็นำไปหา
อันนี้ก็ฝีมือแม่อยู่ได้ละแม่มาต่อย
ปล่อยตัวนั้นอยู่
แม่เราไม่ได้มาต่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปอย่างนี้นะห้องกดเลยนะ ไม่ดีเลย
ต่อไปกับฝีมือแม่น้องปอน
มากินข้าวด้วยกันครับทุกท่าน
พูดพูดให้ไม่ถูกเลย พูดไม่ถูกกับตาทำไม
มากินข้าวน้ำเดียวครับ
มาเด้อมาเด้อ
ไอ้ไม้พูดออกมาจะตักให้
ยังเดี๋ยวมันใกล้หมดก่อน
ถ้ากินไม่หมดเราไปกินบ้านบ้านกันนะ เสร็จแล้วบอกพ่อ
ยังนี่
ไม่คลิปนะแม่
ยัง
ถามคลิปค่ะ
จะมีต่อเลยแล้วนี่ เอาคลิปนี้ไปเลย เครื่องนี้อ่ะ
ทำไม
ฮะ จะถ่ายเครื่องไหน
เครื่องไหน
ขึ้นเลยเด้อหาที่เข้าเลย
มันยังไม่แล้ว ย้ายทำไมเอาไปไว้ตรงเก่า เสร็จแล้วบอก
นี่เครื่องเครื่องใหม่ด้วย
เดี๋ยวบองก็มีนะ
นี่
ของพระบิดาหรือเปล่า
เดี๋ยวบอกว่าป้ามาเนี่ย
ถ้ามารดาก็กินไป
ของพระบิดาเปล่าครับ
ของพระบิดามารดาสีแดง
ของพระมเหสี
ฝาแดง อันนี้ฝาชมพูอาจจะเป็นของพระมารดา
ไม่ป้าที่บ้านเรามากิน
นั่นไงไม่ใช่ของไม่ใช่ของพระบิดาของป้าท้ายบ้าน
เออเนี่ย
เข้าเฮาน่ะไปกินในเด้อลูกเด้อ
เสื้อเขา
ที่เข้าเฮาน่ะ
ตัวใดตัวใด
มันจะอ่านซื้อเหรอวะ
มีซื้อก่อน
เดี๋ยวนี้ในถุงมัน
เออ
ปิดฝาไว้ตรงนี้
มากินข้าวน้ำเดียวครับ
อ่ะค่ะตอนนี้ไปเลยแม่ไปกองเราแค่นั้นเลยแค่นี้เอาไว้นั่งเล่นเลย
เอาไป แล้วก็
จ้าไปเลย
อ๋อนี่เจียวบอง แม่
ป้าบ้านเอาไปขยับไปให้มันมา
ที่เขานอนที่นี่
ขนมปังนะมันหน้ากะปิน่าจะอร่อย
กูก็จะอยากทวนไหล
หน้ากะปิอะไรนี่ลูกรักนะ
มาแล้วผม
เอาไปไว้แค่นั้น
เดี๋ยวกินเจียวบองข้าวบิดาก่อน
ตำมะฮวงตำมะฮวง
เราได้ยินแอซิดว่าร้านซักผ้าฮอดฮอดแยกผมเรือข้ามไปซ้ายหรือไปสูง
แค่สิตรง
เออ
เจ้าไปทางใดบัดนี้
คอยออกซ้าย
หรือว่าเห็น
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ใส่วะ
ผู้นึงบอกทางนึงหมดไปทางนึงเนาะ
บ้าเจ้า
บัดนี้ค่อยกลับมาค่อยก็ออกซ้ายตรงไปบัดนี้ ไม่เห็นมันไปเห็นป้ายล่างๆแม่
โอ้ยก็ไปบางไงได้เลย
ป้ายบางแง่แต่มันมันมันล่างเหมือนตรงซื้อแม่
เขานัดไปเอาตัวใดบัดนี้
มืออื่นเศร้า ตัวละห้าบาท
เจ้าไป
วนไปวนมาวนไปวนมาโอ้ยบัดเรียนไปเรียนมาอยู่เฮียนหลังนี้พะนะก็นึกว่ามันเป็นเฮียนแบบ รับซากมันเป็นเฮียนคน
ไปไหนไม่มากิน
ป้ายไว้โอ้ยว่ะ
เจ้าไปข้ามก็จะได้ไปวันนี้
กินมากินข้าวเด้อ
ไอ้มน
ฟื้นเหรอ
ได้ดีบ่
แปดร้อยลูกพี่
ที่ยังแปดร้อย
มันแพงมันหลอด
พี่รัวนะนะโอ้ยไปแม่งด่ายังดอกกระเดีย
เอาอัน
มันบ่มีหลอดสัน
ไงแท้
มันบ่มี
แต่แมงดาเนาะ
แมน
มันได้มาแต่แมงดา
บัวคอยไปพูดกับเจ้าคือพญาทุ่ง
บ่บ่เป็น
คอยไปวนหาร้านซักผ้าเจ้าจนเมื่อยเว้ย
เฮ็ด
เพิ่นบากซ้ายหรือขวาเนาะซ้ายหรือขวาวะ
เอามือแรงจะไม่เฮ็ดคลิปอยู่
ไปเล่นหาค่อยเห็นร้านไอ้นี่พร้อม หมูกระทะ
นี่หมูกระทะอยู่
เอออยู่กุลเรือห้าไปห้องออกซ้ายน่ะเขาไปเห็นป้ายพอดีกับร้านไอ้ซักผ้าหยอดเหรียญ
นี่ต้องผ่านเรียนอยู่พูด
เอออยู่เยื้องๆกันกับไอ้ร้านหมูกระทะน่ะถ้าห้าออกซ้ายนะ
ถ้าผ่านจะเรียนเขาต้องเรียนข่าวไง
ฮะ
ต้องมาตากอีก
เออมันเราค่อยลำบากเรื่องตากไหม เราก็เลยเอานี่ไปก่อน
ลำบาก
แบตเตอรี่แดงบ่
เทใส่ขยะ
เปลี่ยนแบตเตอรี่ออก
บ่อยากแหม
เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่สิบสองโวลต์มาแล้ว
เปลี่ยนอันใด
เอาอันนี้ออกเลยใส่แทนคาบกับแบตเตอรี่ได้เลย
อันนี้คืออะไรไฟแมง
ไฟแมงดา
เอา balance มันออก
สีม่วงครับ
คือเป็น
ราคาแม่อวย
กินปนแมงดา
นึกว่าลอยกว่าบาท คำนวณออกมาซ้ำเนี่ยนะพี่เอตัวมันแพงขึ้นหลอดนี่
ทำไมเป็นสีดำอ่ะ
มันยังไม่ได้เสียบครับ มันเป็นสีม่วง
เป็นสีม่วง
เขาบอกว่ามันเป็นสีม่วง
โอ้ถ้าสีม่วงนี่ต้องโดนเลยนะสีม่วง
บอก
เออ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าเอาไปซื้อไฟแมงดา
ไม่แล้วโดนแมงดา
แน่นอนเพิ่นว่า บอกจะเล่นแล้ว
โอ้ มันจะมีอยู่บ่แมงดาแถวนี้เนี่ย
โอ้ ที่ทำไปทำกินแล้ว ก็เอาจากนี่ไปดิเนี่ย
ไม่ได้กินเหรอป่นแมงดา
โบเพิ่นไม่ได้กิน เพิ่นไม่ได้กิน
สามตัวคุณเด้
แม่
กินข้าวน้ำหิวก็หิวห่วงก็ห่วง
ได้ไทยบ้านทำเองเหรอ
แก้วแรง เอากดไว้ในตัง
สวัสดีครับพบกับช่างพงนะครับ
เมนู
หลังจากที่ผมไป ปั่นปูนนะฮะ
เอาไปแล้วเหรอ
ด้านหลังเสร็จแล้วเหลือด้านข้างนะฮะแล้วก็มาฉาบด้านนี้รอนะฮะ
ถ้าคอยทราบโคตรโคตรคุณเลือกสิบบาท
ขับไปเก้ากิโล
เพราะว่า ที่ร้านปูนเนาะ
ปั๊มก็ไม่เห็น
ขึ้นแล้วเหรอ
วัด
เสร็จแล้วก็จะมาขึ้นนะกลัวปูนมันแห้งก่อนนะฮะผมก็เลยมาขึ้นรอนะฮะทุกท่านเนาะแต่
น่าจะเป็นของบริษัทพระบิดา
อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะการ
ก็จะแบตเตอรี่ไหน
ด้านนี้ก็จะปั่นไป
มาจากไหนนะ
มาจากพระบิดา
เรียบร้อยนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ด้านเดียวก็จะเสร็จ
ก็เป็นคลิปเดียวไทม์ครับกินข้าวครับทุกคน
ก็
ยาวไปเลยครับ
วันนี้นะฮะก็จัดฉาก
เนี่ยให้ดูท่านเนี่ยไม่เห็น
ฉาบกำแพงตรงนี้ให้มันเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็ พื้นนะฮะก็จะ ขัดนะฮะเท
สั่ง
ขัดมัน
ได้น้ำปลาคือขั
แบบนั้นนะฮะน้องจะได้กวาดง่ายๆนะฮะ
ไม่ได้ของพระเหรอ
เดี๋ยวตอนเย็นนะฮะพี่ชัยก็ไป
ยามันเข้า
เยอะกว่ากินกิน
ไปซักผ้านะฮะ
เงี้ยงในทอ
ก็ซื้อ อุปกรณ์ชิ้นใหม่นะฮะ นะเพื่อจะทำการ ท้าพิสูจน์กันนะฮะว่า มันจะได้หรือเปล่านะฮะนี่นะฮะหลอดไฟนะฮะก็เป็นสีนี้นะฮะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันในตอนค่ำนะฮะ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็พี่ชัยคิดว่านะฮะราคา ประมาณร้อยสองร้อยนะฮะแต่ที่ไหนได้นะฮะ
บางอย่างคอยละเจ้า
บางยานะฮะ
โอ้ย สั่งเขายังดีมันคิดออกมาป้าดแมนบอกครับ
แมนบอกครับ
ราคาตามนี้เลยค่ะ
นี่
น้ำแข็ง
ก็มันแพงเพราะหลอดอันนี้มันแพง
ไม่หรอกมันแพงเพราะว่าพี่ชัยไปซื้อ
ปากมันกินอะไร
นี่อันนี้ก็จะเปลี่ยนเนาะอันนี้มันใส่กับไฟฟ้านะฮะก็จะเปลี่ยน เขาเรียกว่าบลาเนาะ
ได้
สตาร์เตอร์นะฮะ
ไปว่ากินบ่ได้
ใช้กับแบตเตอรี่ได้นะฮะทุกท่าน
น้ำดื่ม
ในขณะเดียวกันนะฮะทางแม่ครัวก็ทำกับข้าวนะ ผัดจระเข้นะฮะ โอ้โหพี่มานาดูมีราศีขึ้นทุกทีเลยนะฮะ
เพราะว่า
หมวกหมวกเหมือนพี่นี่แหละผมนะมันหาย
บอก
แต่ของเจ้าสีครีม
มะนาวอีกไหมเนี่ย
ของผมสีครีมนะ มันหายในวันนั้นเลยนะฮะ
เจ้าอีกนะ
นี่นะฮะขึ้น ผมไม่ได้ขึ้นหนานะขึ้นบางๆไว้ก่อนเดี๋ยวจะขึ้นทับอีกครั้งหนึ่ง นะฮะพี่น้องนะ
เจ็บเลย
ก็วันนี้ก็ลุยงานอยู่ด้านนี้กันนะฮะ
เราก็เจ็บ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็หลั่งไหล นะมาให้กำลังใจ ทีมงานลุงพลป้าแตนนะฮะ
อิ่มนะครับทุกคนโอ้กับข้าวแซ่บอยู่ นะฮะ เป็นคลิปเดียวทางมายาวยาวเลยฮะถ่ายยาวเลย กับมื้อเที่ยงกับพวกเราเนาะของพวกเรานะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณกำลังใจสุภุสุคนฝากดูคลิปให้ด้วยเด้อดูโฆษณาให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดียวนะ